สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกันกับเช้าวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด นะคะ กับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์ วันนี้แอดก็ได้รวบรวมเลขเด็ดเลขดัง เอามาให้ท่านผู้ชมดูกันนะคะ เริ่มที่เจ๊จินดานะคะ เป็นเลขความฝันคืนวันพระนะคะ ซึ่งเจ๊จินดาก็ฝันได้เลขสามตัวนะคะ นั่นก็คือ ศูนย์เจ็ดห้า ตัดสองตัวก็เป็น ห้าเจ็ด เจ็ดห้า นะคะ ถ้าชอบก็หาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่างวดที่แล้วก็ให้เข้าตรงๆค่ะ ชุดต่อมาก็เป็นของคุณไก่วุฒินันท์นะคะ หรือเจ้าพายุค่ะ ซึ่งก็ได้เลขท้ายสามตัว งวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือ ศูนย์สี่สาม ค่ะ ต่อด้วยเลขท้ายสองตัวนะคะ หกสาม หกสี่ เก้าสาม แปดเจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์สี่ สองห้า สามสอง สี่หนึ่ง และ สี่สาม นะคะถ้าชอบก็แคปเอาไว้ดูเลยนะคะ มาต่อกันที่แอดกุ้งนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็ได้ให้เลขท้ายสามตัว มี หนึ่งสี่สาม ศูนย์ห้าสี่ แปดศูนย์สี่ สองเก้าแปด และ ห้าเก้าสอง ต่อด้วยเลขท้ายสองตัว หนึ่งเก้า สองเก้า สองศูนย์ และ สองหนึ่ง นะคะ มาต่อกันที่แอดแทมหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ สูตรปราบเซียนงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็ได้ให้ชุดเต็มสองตัวนะคะ มี สามหนึ่ง สามสี่ สามแปด สามเก้า สี่หนึ่ง สี่สี่ สี่แปด และ สี่เก้า นะคะ ส่วนตัวเน้นๆก็คือ สามเก้า และ สี่เก้า ค่ะ ถ้าชอบก็จดเอาไว้ดูเลยนะคะ มาต่อกันที่ควายนำโชคนะคะ ซึ่งก็ได้ให้เลขท้ายสองตัวบนล่างงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นก็คือ ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าสาม และ ห้าเก้า นะคะ มาต่อกันที่ลูกพ่อวิษณุกรรมนะคะ ซึ่งก็ได้ให้เลขเน้นล่างงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นก็คือ หกห้า หกสอง ห้าสอง และ ห้าแปด ค่ะ มาต่อกันที่แอดอันค่ะ ซึ่งก็ได้เลขท้ายสามตัวงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั่นก็คือตัวเลข ห้าแปดเก้า ห้าแปดหก ต่อด้วยเลขท้ายสองตัวนะคะ ห้าแปด ห้าเก้า แปดเก้า ห้าหก และแปดหกค่ะ มาต่อกันที่เลขตัวเดียวนะคะงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งก็ได้ให้เลขท้ายสามตัวบนค่ะก็คือ ศูนย์หกสามนะคะถ้าชอบก็หาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ได้เลยนะคะ ชุดต่อมาเป็นของคุณจอมนครนะคะซึ่งก็ได้เลขท้ายสองตัวงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ตัวเด่นก็คือสี่กับหกนะคะส่วนเลขสองตัวก็คือห้าหก สี่ห้า และก็ หกสี่นะคะ มาต่อกันที่คุณณัฐพรนะคะซึ่งก็ได้ให้เลขท้ายสามตัวรัฐบาลไทยนะคะงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ตัวเด่นก็คือ เจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ และ เจ็ดหกศูนย์นะคะ ต่อด้วยเลขตัวรองค่ะก็คือ เก้าหกสอง เก้าเจ็ดสอง และ เก้าแปดสองนะคะถ้าชอบก็หาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ได้เลยนะคะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไป ทางช่องก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกสำนักด้วยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะขอบคุณค่ะ